สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับประจำวันที่ หนึ่ง เดือน เก้า ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับมาคาดการณ์เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูในเกมวันนี้จะมีการจัดทัพอย่างไรนะครับ เอ็ม เอ็น ครับมีการคาดการณ์ออกมานะครับในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับ Liverpool ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับระบบการเล่นตามนี้นะครับแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงรายชื่อตามการคาดการณ์ก็จะมีโอนาน่าแบ็คขวาเป็นมาซาอุยนะครับมีแม็กไวจับคู่กับมาร์ติเนสส่วนแบ็คซ้ายก็เป็นดันโลกองกลางเป็นคาเซเมโรไมนูบรูโน่นะครับแล้วก็แนวรุกก็เป็นอามัดฝั่งขวาเซอร์เซ่ตัวจริงนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายก็เป็นแรดฟอร์ดนะครับตามนี้นะนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์เรื่องแรกนะฮะส่วนเรื่องของเกรดที่น่าสนใจนะครับสองเกมที่ผ่านมาแมนยูของเราเนี่ยนะครับก็มีการชนะหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ในเกมล่าสุดต่อไบรตันนะครับเท่ากับว่าชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแต่ทั้งกับกันครับคู่แข่งอย่าง Liverpool ครับฟอร์มแรงแบบต่อเนื่องนะครับชนะสองเกมติดเลยนะฮะผลงานดีแบบต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมก็ตามนะครับสำหรับสิบเกมที่มีการดวลกันหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ Liverpool มีการทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งแมนยูเรานะโดยที่คว้าชัยไปห้าเกมนะครับเสมอกันสี่ครั้งขณะที่แมนยูเอาชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับถือว่าน้อยมากๆนะซึ่งในช่วงสิบเกมหลังสุดเนี่ยที่เจอกันมาครับ Liverpool เนี่ยก็ยิงไม่ยั้งนะยิงใส่แมนยูไปทั้งหมดยี่สิบหกประตูนะครับพวกเขาเสียเพียงแค่เจ็ดประตูเท่านั้นครับโดยนัดที่ยิงแบบถล่มทลายเนี่ยก็คือแมตช์ เจ็ดศูนย์ นั่นแหละก็เป็นแมตช์ที่ทุกคนน่าจะจำกันได้ดีนะครับในแมตช์นั้นๆนะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยยิงใส่แมนยูเละเลยนะครับแล้วก็นักเตะที่มักจะยิงประตูหรือพูดได้ว่าเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูที่มันเกิดขึ้นในการสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทุกรายการเนี่ยนะครับก็คือโมเอซาร่านะครับมักจะลงมาแล้วก็แน่นอนครับว่าเจ้าตัวเนี่ยมีส่วนกับประตูที่มันเกิดขึ้นถึงสิบแปดประตูจากสิบเอ็ดเกมที่สู้กับแมนยูสิบสี่ประตูแล้วก็สี่แอสซิสต์ครับจุดนี้เป็นจุดที่อย่างที่บอกกันไปครับเป็นนักเตะที่มักจะถูกโฉลกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากลงเป็นยิงไม่ยิงก็ต้องมีการสร้างสรรค์โอกาสการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมให้ไปยิงได้นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับโมเมซาร่ากับประตูที่ Liverpool ยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะฮะประมาณนี้นะครับก็อย่าพลาดชมครับรู้ว่ามันเป็นแมตช์ที่แน่นอนเป็นแมตช์ที่หนักแหละแล้วก็ยากนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มาว่ากัน บนสนามนะเราก็เอาใจช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับผมก็เต็มที่แน่นอนเชียร์เต็มที่แน่นอนครับถึงแม้ว่ากูรูหลายๆท่านน่ะสื่ออังกฤษอาจจะมองว่าเราเป็นรองก็ตามนะครับส่วนประเด็นที่ได้เห็นจากการฝึกซ้อมครับ เอ็ม บี เอ็น มีการเคาะกันออกมาก็คือการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับคู่แดนกลางดูเหมือนว่าในเกมที่พบกับ Liverpool เนี่ยก็ยังคงเป็นไมนูแล้วก็คาเซเมโร่แน่นอนนะครับวาเต้ก็ยังไม่พร้อมนะฮะเมสันเมาส์ก็เจ็บอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นแดนกลางตามนี้แหละก็คือไมนูคาเซเมโร่บรูโน่แม็กโทเมเน่ก็ไปแล้วนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่าเสื้อเอียมนะครับสีเขียวอ่อนอย่างเงี้ยนะฮะไมนูใส่อะแล้วก็ดูภาพลางๆด้านหลังนะครับคาเซเมโร่ก็ใส่ก็เป็นการตีความได้ว่าน่าจะจับคู่กันในเกมนัดดังกล่าวนี้ต่อไปนะครับเรื่องที่สองครับก็คือการติวเข้มแบบตัวต่อตัวของรุดฟานิสเตอรอยที่ติวเข้มนักเตะแนวรุกหรือว่านักเตะทุกๆคนของทีมนะครับติวเข้มเรื่องของการเล่นเกมรุกการจบสกอร์ต่างๆนั่นแหละนะครับให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ตามภาพก็คือยืนคุยกับอามัดเดโลอยู่นั่นเองนะครับแนวรุกดาวรุ่งนะครับที่ยังคงเห็นแล้วก็โดนดันขึ้นมาร่วมฝึกซ้อมก่อนเกมนะครับก็คืออีธานเอนนิสนะครับแล้วก็ฮาบิบโอกุนเย่นะครับโดยเฉพาะเอนนิสเนี่ยก็เป็นปีกที่เราได้เห็นฟอร์มในช่วง pre-season มาแล้วนะครับส่วนทางโทบี้คอยเยอร์ก็มักจะมีส่วนร่วมเป็นประจำนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นเด็กที่เอริกเทนฮากชื่นชอบนะฮะก็มีลุ้นเรื่องของการได้รับโอกาสเช่นเดียวกันนะครับรอติดตามกันเกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งในช่วงฤดูกาลใหม่ว่าใครจะโดดเด่นตามรอยไมนูแล้วก็กานาโชนะครับส่วนทางแนวรับเนี่ยนะครับอีแวนแม็กไวก็ยืนพูดคุยกับเรนนี่ฮาเก้นะครับก็ติวเข้มกันไปแล้วก็มีการ relax กันนะครับบรรยากาศก็มีการพูดคุยกันแบบสนุกสนานมีรอยยิ้มนะครับไม่ได้ตึงเครียดแต่อย่างใดถึงแม้ว่าเกมที่รออยู่หน้าเนี่ยเป็นเกมที่มีความกดดันสูงนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าเกมนัดที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูเราจะเพิ่งแพ้มาก็ตามนะครับแต่ว่าบรรยากาศภายในทีมก็ดูที่จะโอเคนะครับไม่ได้ตึงเครียดแต่อย่างใดนะสำหรับราสมุสฮอยรุนนะครับถึงแม้ว่าทางสโมสรจะออกมาอัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้าของฮอยรุนนะฮะที่เริ่มมาฝึกซ้อมเบื้องต้นได้แล้วนะครับฟื้นฟูร่างกายได้แล้วแต่ก็แน่นอนครับว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกในเกมพบกับ Liverpool อย่างแน่นอนแล้วก็ภาพจากการฝึกซ้อมล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่เห็นฮอยรุนเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วนะฮะเราไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมายนะครับเด็กเพิ่งกลับมาเราอย่าไปเร่งเลยนะฮะพอเราไปเร่งเรื่องของกระบวนการเดี๋ยวก็เจ็บอีกนะครับเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปดีที่สุดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวครับก็คือ มานูเอล อูกาเต้ครับก็ลงซ้อมร่วมกับทีมแล้วนะครับหลังจากที่มีการประกาศย้ายเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ลงซ้อมทันทีนะครับลงซ้อมร่วมกันกับนักเตะทีมชุดแรกเลยแล้วแหละนะครับก็มีแฮร์รี่แม็กไวร์แฮร์รี่อาร์มาสนะครับก็ลงซ้อมกันไปเบื้องต้นกันก่อนนะครับแล้วก็รอลงสนามในแมตช์ที่พร้อมที่สุดนะครับโอเคตามนี้นะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็คือเจ้าหนูเซกูโคเน่ครับก็ไปยืนถ่ายรูปกับมาคาแรดฟอร์ดนะฮะซึ่งแรดฟอร์ดเนี่ยก็ไปยืนชมเกมชุดเยาวชนไม่เกินสิบแปดปีนะครับตามรูปภาพนี้แหละนะฮะเจ้าตัวก็มีการอัพรูปภาพด้วยนะฮะซึ่งถ้าเกิดเด็กคนนี้ดีจริงเนี่ยไม่นานครับน่าจะมีโอกาสโดนดันขึ้นมานะเพราะว่าสื่อดังๆเนี่ยเขาก็คาดว่าอาจจะมีการดันดาวรุ่งรายนี้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่โดยเร็วนะครับจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าเด็กคนนี้มันมีของอยู่แล้วนะฮะเหมือนกับใกล้ที่จะพร้อมใช้งานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้เด็กเนี่ยปรับตัวเข้ากับบรรยากาศใหม่ๆก่อนนะครับปรับตัวหลายๆอย่างให้มันดียิ่งขึ้นก่อนแต่เรื่องของคุณภาพเนี่ยคือเหมือนกับเด็กเนี่ยมีความพร้อมที่จะเล่นในโปรแกรมที่เข้มข้นแหละนะครับก็รอดูกันต่อไปแต่ว่าไม่นานแน่นอนนะครับใช้เวลาไม่นานนะตามบทวิเคราะห์ของสื่ออังกฤษดังๆหลายสื่อเนี่ยเขามองว่ายังไงก็น่าจะใช้เวลาไม่นานในการได้เห็นเด็กคนนี้นะฮะหรือว่าปลุกปั้นเด็กคนนี้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับตามรูปภาพก็ไปยืนคู่กับแรดฟอร์ดตามนี้นะครับส่วนทางอามัดเยโลครับก็ล่าสุดทางสโมสรเนี่ยได้มีการประกาศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งคนที่ได้รับรางวัลก็คืออามัดเดียโลนั่นเองนะครับก็มีการ confirm ตามนี้นะฮะที่ได้รับการโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก็ยินดีกับอามัดเดียโลด้วยนะครับแล้วก็รักษาฟอร์มเอาไว้ด้วยนะนะครับก็พัฒนากันต่อไปนะเรามาสรุปเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับมี list รายชื่อขาเข้าขาออกภาพรวมอย่างไรกันบ้างนะครับ เอ็ม อี เอ็น สรุปมาให้ครับขาเข้ากันก่อนแล้วกันนะครับขาเข้าเนี่ยก็มีเซิร์กเซ่นะครับก็ย้ายมาจากโบโลญญานะแบบถาวรนะครับมีโยโรนะครับจากลิวเดลิกนะครับแล้วก็มาซาอุยสี่รายแล้วนะครับจากบาเยิร์นแล้วก็มีโอกาเต้นะครับมีโคเน่แล้วก็เจมโอเวอรี่นะครับจากเพิร์ธกอลี่แล้วก็มีชิโดกับฮูเบิร์ตจากอาร์เซนอลนะครับที่เป็นดาวรุ่งสี่รายด้านล่างสุดนะครับเป็นดาวรุ่งหมดเลยแต่ว่าห้ารายบนสุดเป็นนักเตะทีมชุดหลักนะครับที่เราเซ็นเข้ามานี่คือขาเข้านะฮะซัมเมอร์แรกของ Ineos นะครับส่วนเรื่องของขาออกนะครับปล่อยไปเยอะนะครับอาวาโดเฟอร์นเดสนะครับเบนฟิก้าวิลฟิสไปคาร์ดิฟนะครับโอมาริฟอร์สันไปมอนซ่าเมสันกินบูธไปมักเซ่นะครับฮานิบาลไปเบอร์ลี่แม็กซ์นิวไปเชฟฟิลด์นะครับแม็กซี่โอเยเดเล่นะครับไป ลีเกียวอลซอลนะครับแล้วก็ทางฟากุนโดไปพานาธิไนกอสนะครับวิลลี่กาบาวาล่าไปบีอาร์อาร์นะฮะโชล่าโชลิทิเล่ไป พี โอ เค นะครับดอนนี่ไปคิโรนาส่วนราฟาเอลวารานนะครับก็ไปโคโมแล้วก็วันวิสาก้าไปเวสต์แฮมแม็กโทเมเนไปนาโปลีลิสเบนเนตไปเฟรสวูดทาวน์นะครับแบบยืมตัวนะแล้วก็มีแฮร์ริสันไปเชสเตอร์ เอฟ ซี แบบยืมตัวนะฮะรายชื่อหลังๆจะเป็นยืมตัวแล้วนะครับโจฮูกิลไปวีแกนนะครับลาเด็กวิเทคนะฮะทอมบูสเตอร์ไปฟาสลี่เซลติกนะครับแล้วก็ซอนนี่อันโยฟรีไปเออริงตันนะครับแล้วก็เจมส์นอร์แลนไปอินเวอร์เนสนะครับแล้วก็มีพวกมาคัสลอเรนอองโตนี่มาซิยาวนะครับก็ปล่อยออกจากทีมไปมีเบนดอนวิลเลียมคีพัมลี่นะครับทอมฮัดเดิลตันก็ไปอีกนะฮะจากชุดสำรองนั่นเองที่เป็นนักเตะมากประสบการณ์แล้วก็ทำงานโค้ชด้วยนะฮะก็มีการแยกทางกับทีมไปนะครับโอเคตามนี้นะครับก็ภาพรวมขาเข้าขาออกนะฮะที่เอามาให้ดูกันแล้วก็รับฟังกันซึ่งแฟนผีมองภาพรวมเป็นอย่างไรนะครับแต่ เอ็ม บี เอ็น เนี่ยเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ Manchester United เนี่ยทำถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกเนี่ยเคยพูดกันเอาไว้นะครับในที่สุดแมนยูก็แก้ปัญหาตามที่ราล์ฟ รังนิกเคยอธิบายไว้นะฮะในช่วงที่ราล์ฟ รังนิกเนี่ยมาคุมทัพแบบชั่วคราวก็คือมีการผ่าตัดครั้งใหญ่แหละแล้วมันก็เป็นวลีเด็ดที่ทุกคนเนี่ยเอามาพูดถึงกันณปัจจุบันตอนนั้นเนี่ยทุกคนอาจจะแบบมีการพูดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับไม่น่าจะเกิดขึ้นอาจารย์ลาฟแกบ้าไปหรือเปล่าอยู่ดีแบบให้แมนยูมายกเครื่องแบบนั้นนะครับมีการบอกว่าผ่าตัดครั้งใหญ่แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยนะฮะสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกพูดไว้เนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นความจริงเนาะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็มีการเอามาตีความเอาบทความดังกล่าวเนี่ยมาเล่นข่าวกันเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีการเชื่อว่าอ่ะจารย์ลาฟเนี่ยแกพูดจริงละนะครับและพออินออสมาเนี่ยก็จัดให้นะครับจริงๆอินออสเขาไม่ได้แบบทำตามสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกพูดไว้หรอกแต่มันเป็นสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็อินออสเขาก็น่าจะเห็นมานานแล้วรวมไปถึงทีมงานชุดใหม่เขาก็เห็นมานานแล้วครับว่าแมนยูเนี่ยต้องมีการเหมือนกับเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับทั้งเรื่องของภายนอกภายในเบื้องหลังต่างๆนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็คงไม่เสร็จสิ้นภายในตลาดรอบเดียวถูกไหมฮะมันต้องใช้หลายตลาดพอสมควรนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่เอาพูดถึงกันว่าแมนยูเริ่มทำแล้วนะกับสิ่งที่ลาฟเนี่ยอาจารย์ลาฟเนี่ยแกเคยพูดไว้นะฮะว่าต้องผ่าครั้งใหญ่ตามนี้นะครับส่วนเรื่องของฟาคุนโดเปเยสตรีนะครับเหตุผลที่ฟาคุนโดย้ายออกจากทีมนะฮะฟาคุนโดบอกว่าเขาเนี่ยมีการตัดสินใจเบื้องต้นไปแล้วก่อนที่จะกลับมาร่วมซ้อมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียอีกนะครับพอกลับมาปุ๊บเขาก็แน่นอนต้องมาเคลียร์ต้องมาพูดคุยกับทีมงานกับผู้จัดการทีมแหละแล้วก็ เจ้าตัวเนี่ยมีความคิดอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับว่าในช่วงวัยขนาดนี้นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องของอนาคตเนี่ยก็คือเขาต้องการโอกาสการลงเล่นแบบต่อเนื่องซึ่งถามว่าเล่นให้กับแมนยูได้ไหมเล่นให้ได้ครับแต่มันมีสถานการณ์ที่ซับซ้อนแมนยูไม่สามารถการันตีเรื่องของเวลาเรื่องของโอกาสให้กับฟากุนโดได้เพราะฉะนั้นเขาก็มองได้ว่าถึงเวลาจะต้องมองหาทางเลือกอื่นนะครับก็คือต้องการย้ายเพื่อได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนั่นแหละสรุปง่ายๆตามนี้นะฮะนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ฟากุนโดเลือกย้ายออกจากทีมนะครับส่วนเรื่องของจาดอนซานโชปิดท้ายนะครับก็มีข้อมูลออกมาเกี่ยวกับเงื่อนไขการซื้อขาดนะครับคือเงื่อนไขการซื้อขาดดังกล่าวเนี่ยเจมส์ดักเกอร์มีการเคาะออกมาตามนี้นะครับว่า chelsea เนี่ยจะต้องซื้อขาดแข้งรายนี้หากพวกเขาจบฤดูกาลใน สิบสี่ อันดับแรกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับค่าตัวเนี่ยก็น่าจะอยู่ระหว่างประมาณ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ขึ้นอยู่กับว่า chelsea จะจบฤดูกาลในอันดับที่เท่าไหร่โดยที่ถ้าเกิด chelsea จบอันดับที่สูงค่าตัวของซานโชก็จะสูงตามไปด้วยนะครับนี่คือเงื่อนไขนะฮะที่มีการพูดถึงกันเรื่องของการบังคับซื้ออะไรต่างๆนะฮะโอเคก็รอติดตามกันนะครับในเรื่องของการย้ายทีมแบบถาวรอย่างเป็นทางการในช่วงปีหน้าแต่ว่ารอบเนี้ยเป็นการยืมตัวไปก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ